นี่นะครับ นี่นะครับลูกที่หก พอๆกันเลย ไป นี่ก็ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนาๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมากู้กระบอกปลาซิว กระบอกของผมทั้งหมดก็สิบสองกระบอกนะครับ นู่นนะครับที่ว่าผมดักไว้นู่นเลย มาครับตอนนี้เรามาอยู่ใกล้กันแล้ว มาครับมาดูกันนี่โอ้โห ตัวลอยขาวเลย เดี๋ยวผมก็จะ กู้ไปเทไปนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันก่อนนี่ครับแน่นกระบอกเปี้ยเลย นี่โอ้โหกระบอกแรกนะครับ แจ๋วเลย มาเดี๋ยวผมเทให้ดูครับ นี่ก็ นี่เลย เทไม่ออกครับ แน่นเกิน โอ้โห ล้างแป๊บนึง นี่เลยแจ๋วเลยครับกระบอกแรก สุดๆครับไปไปดูกระบอกลูกที่สองกันเลยไปครับ นะครับมาดูกระบอกที่สองกันเลยนี่อยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้ พอมีตัวนะครับยุบยับยุบยับอยู่ โอ้ โห นี่ครับมา อุ้ยเรือ เลยครับ โอเค ครับไม่ถนัดเลยอ่ะนี่โอ้ ตัวค่อนข้างเล็กนะครับกระบอกลูกนี้ โอเคได้อยู่นะครับมา โอเค ลูกที่สองน้อยหน่อยนะครับน้อยกว่ากระบอกลูกแรก ไปครับไปกระบอกลูกต่อไปเลย ไปครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงกระบอกลูกที่สามแล้ว นี่เลย โอ้โห แจ๋วครับ เบรกเดือก่อน มา นี่เลย แจ๋วครับ อืม มา เทเหมือนเดิมครับ ไม่ออกอีกตัวเดียว อ่าโอเค ล้างก่อน นี่นะครับลูกที่สาม แจ๋วอยู่ นี่เลย ไปไปบอกลูกที่สี่กันเลยครับไป ถึงแล้วครับกระบอกลูกที่สี่อยู่ด้านหน้าเลย เดี๋ยวเงียบๆ มีไม่เอ่ยอ้าวมีครับ โอ้โห เงียบเงียบ ออกนอกนะปึ๊บ นี่นะครับ แจ๋วเลยครับลูกที่สี่ เทเหมือนเดิม หลุด โอเค นี่นะครับลูกที่สี่ ไปต่อครับไป ครับมาดูกระบอกที่ห้ากันเลย โอ้ ตัวลอยขาวเลย โอ้ติดมือ เดี๋ยวอยู่นะครับนี่ นี่เลยครับ โห แจ๋ว มา เทเหมือนเดิม โอเคครับ ห้ากระบอกผ่านไปนะครับได้เท่านี้ เท่านี้ละ โอเค ไปต่อครับไป ครับมาดูกระบอกลูกที่ หกกันเลย โอ้โหจับจับจับ ดูกันก่อนนะครับขอเบรกเรือแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเลย นี่ครับลูกที่หก พอๆกันเลย ไปเทก่อน ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ หกลูกผ่านไปอีกแล้วนี่ได้เท่านี้ละ อีกหกลูกที่เหลือ จะได้สักเท่าไหร่ เงียบเงียบ ครับ ตัวนี้กระบอกนี้มีน้อยนะครับ เยอะเท่าไหร่ ได้อยู่ครับ ไปไปดูกระบอกต่อไปเลยครับ นะครับมาดู ลูกที่แปดนะครับโอ้โหอยู่ในป่าเลยนะ โอ้ยังมีตัวตอมอยู่นะครับ แต่ละกระบอกก็ไม่น้อยนะครับด้วยครับ โอ้โหดิ่งปุบปับปุบปับนะฮะ โอ้โห เรือเรือเรือเบรกไม่อยู่ โอเค อย่างนี้ก็ได้ นี่ครับมาดูกัน นี่นะครับ โอ้โหใช้ได้เลยไม่น้อยนะครับ โอเค โอเคก่อนครับ ร้อยครับ โอ้โหที่แปดแจ๋วครับ ทั้งหมดได้เท่านี้ไปดูที่เหลือครับไป นี่นะครับ ฝั่งนู้นเลยครับนู่น สองที่เก้าครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ โอ้มีนะครับ ครับโอ้โห ไปดูแถวครับ ที่เก้า เทก่อน นะครับ โอเค ครับ แถว ไปไปต่อครับผม โอ้พอมีอยู่ เลือกอ่ะ ครับกระบอกที่สิบ แจ๋วอยู่เลย โอ้โหแน่นเลยนี่ ตัวสวยๆครับนี่ นะ ใช้ได้เลยครับ โอ้โหเทไม่ออก ตัวโอเค นี่นะครับบอกที่สิบเท่านี้ละ ไปครับเหลือสองกระบอกสุดท้ายไป ดูกันจะได้สักเท่าไหร่ มีหรือเปล่าเอ้ย โอ้โห ข้างนอก ข้างนอกก็ไม่เจ๊นะครับ เอาติด โอเค นี่นะครับ จะได้เลยนี่นะครับ สิบเอ็ด โอเคไปดูกระบอกสุดท้ายครับบอกที่สิบสองอยู่ข้างหลังละไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มาไม่เอ่ยลูกสุดท้าย อ๋อ มีตัวอยู่ ท้ายครับนี่ ได้อยู่ อ่า มา ดูกันครับจะแจ๋วไหมสุดท้ายละ นี่เลย โอเคครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับลักษณะนี้ โอเค นะครับเดี๋ยวเท รวมทั้งหมดเลยอีก สองกระบอกนะครับ โอเคขอวางกระบอกแป๊บนึงก่อน นี่นะครับทั้งหมดที่ได้ สิบสองกระบอกนะครับ ผลงานของวันนี้ นี่นะครับนี่แจ๋วเลย นี่นะครับสองกิโลได้นี่นะครับทั้งหมด ขวดทั้งหมดก็สิบสองกระบอกปลาที่ได้แล้วนี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย บ๊ายบายครับ หมานครับแจ๋วอยู่